ยอดูปลานี่
ถึงวะ
แต่ไม่ใช่ปลาใหญ่
โอ้ยบ่ถึงเลยอันนี้
<laughs> นี่
ได้อยู่ได้อยู่
นั่น บ่ถึงอีหลีน่ะเออ
บ่ถึง
เดี๋ยวยายกินข้าวกันไม่ยก
บอลไปยกของยี่ดอนไปก่อน
ไปยกปลาเนี่ยไปบ้านนั่นเด้อเป็นปลาเล็ก
ปลาซิวครับ
เป็นปลาซิว กินได้
ขายไปขายอยู่ประเทศ
นั่นยกคู่เดียว
ปลาซิว
บอกแสนแต่ว่าบอกตอนแรกเนาะ โทรศัพท์ก็ว่าไปอยู่ผู้เดียว ปลาซิวขึ้น
มาบนละบน
ไอ้ผัวมาก็จักว่าเมียไปใส่
มาอยู่
ไปกินข้าวกันสั่นได้พ่อน้อย
มือบ่ใหญ่
หมู่บ้านเจ้าของเก็บมาเปลี่ยนเอาแต่ข้างคนบัดบอกปลาไปโอ้ยงูเขามันอยู่ข้างใต้ โตบ่บ่ บอกหนูแม่มาหนูว่าเก็บเห็ดจังไหนบ่เห็นได้
ความมาพี่เอาความมาตะเวนตกพี่ จับแม่แม่จับสะดุ้งแม่มันจังมา
ย่ำบ่ถือก็บ่ถือย่ำถือก็ได้เป็นหมู่
แหมปลาซิวหน่อย
มามามาเอากระดุ้งขึ้นโคก มาจับอันนี้ กันว่าท่านหูวิธีว่างเออ
ปลาลูกคอกน้อย
โอ้ปลาลูกคอก
โอ้
ก็คือปลา โอ้ลูกคอกแม่
ผลงานของเราเช้านี้ครับ ปลาสลิด ปลาสลิดเล็ก พอได้กิน
จักหน่อยกันก็ได้ตัวน่ะเป็นลมแหละ
ช่วงเช้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ